สวัสดีครับคุณผู้ชมวันนี้เรามาอยู่ใน Funky Stream TV นะครับผม กับ
อืม
The Tusser นะครับ วันนี้เราอยู่ในเกมชื่อว่าอะไรครับโอ้คุ้นๆเกมนี้
ครับ Attack on Titan นะ
Attack on Titan นั่นเองนะครับ
ขี่พายุล่ายักษ์
<laughs> แล้วตอนนี้ผมสวมบทเป็นมิคาสะนั่นเองนะครับ
ครับ
ตัวเอกของเรื่องนางเอกใช่ไหมนางเอกใช่ไหม
นางเอกไหมไม่รู้อาจจะเป็นพระเอกเลยก็ได้ <laughs> เก่งกว่าเอเลนอีก
เป็นพระเอกเลย ตอนนี้คุณ วันนี้คุณทัดเล่นเป็นตัวอะไรครับ
วันนี้เป็นรีไวเฮโชครับหัวหน้ารีไวเขา
รีไว
โอ้ย จะพุ่งแรงไปไหนวะเนี่ยอยู่ไหนวะเออเจอแล้วเจอแล้วเจอแล้ว เอาไงครับสำหรับ เกมนี้จะเป็นเกมออกแนว ฆ่าไททันครับเป็น third person shooting แต่มันก็ไม่ได้ shooting เฮียอะไรเลยฟันอย่างเดียว
ใช่ครับมันก็นะ ภาพอาจจะดูไกลๆไปหน่อย
ก็นั่นแหละครับเกม
เล่นบนเว็บ
ใช่ ภารกิจของเราคือฆ่าไททันทั้งหมด32ตัวภายใน60นาที
ใช่
ปัญหาคือถ้าสมมุติว่าคนใดคนหนึ่งตายครับก็ยังจะไม่ได้เกิดจนกว่าอีกคนจะตายด้วย
นั่นแหละคือปัญหาครับ
ครับ แล้วพอเราสองคนตายปุ๊บ เราก็ต้องฆ่าใหม่อีก32ตัวครับ
ใช่มันจะไม่จบสิ้นจนกว่าจะฆ่าหมด
ใช่ครับ
งั้นเราไปกันเลยดีกว่า
เราก็อย่าพูดพร่ำทำเพลงใช่ครับสักหนึ่งตัวไอหัวทองเฮียนี่เลยครับ ใครล่อ
ผมเองก็ได้
จัดไป ไม่ต้องล่อล่อแม่งเลยดีกว่า จึกจึก
ง่ายๆครับฟันที่ท้ายทอย
ใช่ครับเหมือนมันตามเหมือนตามการ์ตูนทุกอย่างครับ ขึ้นอยู่กับวิธีการของเราโดยใช้การเคลื่อนไหวสามมิติ
ใช่ นี่เรียกว่าอะไรนะพี่เครื่องอะไรนะ
เครื่องเคลื่อนไหวแบบสามมิติ
<laughs> เออ ผมก็ไม่เข้าใจว่ามันสามมิติยังไงเหมือนกัน
<laughs> มึงคิดว่ากูดู จนแม่งจะไม่ออกภาคต่อไปแล้ว <laughs> กูไม่รู้เลยทำไมมันถึงเรียกสามมิติ เอาครับหัวดำครับหัวดำกูไปแล้วครับ มาครับรอให้แล้วจัดสักหนึ่งบทเพลงดีครับ
โอ้ยมิดมิดมิด
โอ้โหขอความแม่นยำด้วย มันต้องร้องแล้วจริงๆอะดาบเดียวเนี่ยดาบเดียว
มันไม่โดนอ่ะเซ็งอ่ะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมันมานี่แล้ว
มา เรียบร้อยครับ อือหือ เป็นถึงรีไวเฮโช เราไปไหนล่ะครับเนี่ย
อยู่ข้างบนเดี๋ยวมันขึ้นมา
ตอนนี้ก็ฆ่าไปได้32ฆ่าได้สองตัวแล้วถุย <laughs> ถึง 32
ใช่ อันนี้มันก็จะมีไททันหลายประเภทใช่ป่ะพี่
ใช่ ก็ถ้าแจ็คพอตก็เจอไททันวิปริต เขาเรียกกันอย่างนั้นนะคือไอ้แบบ วิ่งเข้ามาโดดใส่โดดใส่อย่างเดียว
ใช่มันจะวิ่งเร็วมากมันเหมือนปีนได้ด้วยแล้วเนี่ย
อืม อันนั้นบั๊ก <laughs> ปีนข้ามตึก
<laughs> อ๋อ
ไอ้บ้าเอ้ย ตายหลายรอบเอาหัวทองทางซ้ายด้วยสูงสูงนะ มีบ้านกั้นไม่ได้แดกกูหรอกครับ อุ้ยมีลูกด้วยนี่ว่า ชิบหายละ
มีตัวเล็กเหรอ
เออมีตัวเล็ก
ตัวเล็กกุ๊บกิ๊บ
ตัว
กุ๊บกิ๊บกุ๊บกิ๊บ
ไปชวนมันมาดิ <laughs> กูว่าติดอ่ะ เฮ้ย
ระดับนี้ไม่มีติดนะครับไม่มีติดไม่มีติด
ตายว่ะ
ไม่มีติด
อื้อหือ หันไป หันไปเฮ้ย ไม่ให้กูได้
แล้วถึงหัวหน้าไงโอ้
แม่ง หมดกัน สร้างมากับมือ ปึ๊บ ปึ๊บ เฮ้ยเฮ้ย
เอ้ยสวยแล้วทำอะไรกันสักอย่างสิ
เอา
<laughs> เหมือนจะมีคนตายนะครับดูสภาพเหมือนจะมีศพหัวหน้าครับหัวหน้าตายไปก่อน
โอ้ กูซวย จะมีซวย
เป็นหัวหน้านี่ อย่าอ่อนแอนะครับไม่ได้ นี่ครับมันต้องอย่างนี้
ไม่ขี้แตกไววะ
มันต้องอย่างนี้ครับ เดี๋ยวผมไปตายเริ่มใหม่ดีกว่า
คนเตยไม่เอาดิ
<laughs> ไม่เอาเดี๋ยวแบบ
เดี๋ยวไม่หนุกใช่ไหม
ใช่ มันต้องอย่างนี้ดิ
โอ้โหแม่งดับเดียวครับเราก็ต้องมาเริ่มกันใหม่
แต่ผมว่าเกมนี้มันก็ค่อนข้างจะเข้าเล่นด้วยกันยากอยู่นะพี่
ใช่มันต้องสำหรับผู้เล่นนะครับมันต้องใช้ ฮามาจิครับที่โปรแกรม ฟิกรวม IP ครับ
รวม IP
อ๋ออ๋ออ๋ออืมกูก็ไม่ <laughs> ใช้คำไม่รู้จะใช้คำยังไงละ ไอตัว
เฮ้ย
วิ่ง ตัวก็เล็กเสือกวิปริตอีกเอาไอ้เชี่ยไม่เป็นกูอะ ไอ้สัส
มันวิ่งตามอย่างเร็วอ่ะ
เออ
Oh shit Oh shit
ตายซะ
Oh shit
ไม่ได้แดกเหรอครับ ยังไม่ถึงวัยจะโดนไอ้พวกนี้แดก มามามามึงถึงตามึงละตัวใหญ่ ฟึบ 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 เฮ้ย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 จุ๊บจุ๊บ เกือบ เอาไม่โดนไอ้เชี่ย ระวังนะครับตัวแตกไม่เอานะครับ ตัวแตกไม่เอานะครับ
อุ้ยมันกระทืบด้วยอ่ะ
ล่วงแล้วครับ เอาตายเหรอ
ตายดิ
โช ไก่กาอาราเล่แล้วเอา โธ่แล้วบอกตาย ทำความเคารพกันทำความเคารพกัน
ตายได้ไง ละเรา แหม บ้า
ควงควงควง
ท่าแดกหลบนั่นเอง
ฮึมาแล้วแม่งมาแล้ว เชี่ยมีตัวใหญ่ด้วย
เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย
เอามันดิ
เฮ้ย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 
เอามันดิ เจอดิร้องอาร์ต ตัวใหญ่มาแล้ว
ไฮฮูไฮฮู เฮ้ยมาอะไรอ่ะมาอะไรอ่ะมาทางนี้
ไหนวะอุ้ยเชี่ย มีตัวนี้ด้วยเหรอเอ้า
Oh shit Oh shit Oh my god
กูไม่เห็นนะตัวนั้นนะ
จริงเหรอ
<laughs> รู้ตัวเพราะได้ยินเสียงตึงเนี่ย
เฮ้ยเยอะเยอะ เยอะ
มึงกลับมาเลยครับ <laughs> มาจุดเดิม
เยอะเยอะ
ที่ที่เราคุ้นเคย ปึ๊บปึ๊บ
ไปไหนแล้วเนี่ย
ลวก
อ๋อ
โดเป็นถึงหัวหน้า
เกมนี้เล่นได้กี่คนอ่ะพี่สี่คนปะ
จะให้ลูกน้อง
หรือเยอะกว่า
สี่คนครับ น่าจะสี่นะทีมละสี่ใช่
สี่
โหถ้าเล่นเป็นทีมสี่เต็มสี่คนนี้ถือว่า น่าจะมันกว่านี้นะ
ใช่
เพราะแม่งเยอะเหลือเกินไททัน ก็ลองดูครับสำหรับเพื่อนที่สนใจ แล้วชอบ การ์ตูนเรื่อง Attack on Titan อยู่แล้วก็ ลองมาหาเล่นได้ครับเดี๋ยวเราจะทำการแปะลิงก์ไว้ใต้คลิปให้ดูแล้วกัน
เอ้ยใช่
แต่ส่วนเรื่องวิธีการก็นั่นแหละครับเดี๋ยวเราจะแปะลิงก์ Google ไว้ให้ <laughs> ไป search หากันเอาเองครับ มันจะเรียกเหมือนจะ เขาเรียกว่าอะไรวะเขากว่าจะได้เล่นมันจะได้รู้คุณค่าของสิ่งที่ได้มา <laughs> คือกูขี้เกียจนั่นเอง ก็ลองหาดูครับใน Google มีเยอะแยะเลยครับ สำหรับวันนี้ก็ ฆ่าให้ดูอีกสักตัวแล้วกัน
ฆ่าให้ดูโดนฆ่าครับฆ่าให้ดูโดนฆ่าครับ
<laughs> มึงก็ฆ่ามันก่อนดีครับ
นี่เลยครับมันต้องอย่างนี้
ครับสำหรับวันนี้ก็ จบ <laughs> การรายงานเพียงเท่านี้ครับ สำหรับเกมหน้าจะเป็นอะไรก็เดี๋ยวรอติดตามดูแล้วกันครับ
ทำความ ใช่ครับทำความเคารพทำความเคารพก่อนพี่
วันนี้ผม
ทำความเคารพ
สวัสดีครับ
เดี๋ยวครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ